ลองเบิ่งก่อนครับเห็นเขากินปูสดๆเนี่ยลองเบิ่งดูเฮาก็ได้นี่ครับลองเบิ่ง
ตรงนี้ ตามมาเขียนตรงนี้
สดปูดิบใส่กับตำบักถั่วครับผม
นี่
ตังต้องกินปูดิบ
ตังเขียนอยู่
มาครับพี่น้องมาครับผมกินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกันครับผมครับตำบักถั่วสดๆครับผมนี่มีปูนาไว้คีบพร้อมครับลองกินเบิ่งดูเห็นเขากินดิบๆเป็นตาแซ่บครับลองเบิ่งกันนะนี่ครับแล้วก็ทอดปูครับผม
ซุกได้อันนั้นกับปูไตนะ
อันนี้นี่ปูไตมีอยู่2ตัวลองเบิ่งน้ำเขาดูมันสิกินได้บ่นี่นี่ครับแล้วก็ปูทอดครับผมแกงหน่อไม้ครับผมใส่ปลาค่อน้อยครับผมนี่
ปูไต
มาน้องตังมาซิมปูไตให้ดูหน่อย
ปูด้วยนะ
<laughs> มาครับพี่น้องมาพายตีบเข่ามากินน้ำกันครับมามาครับมาพี่น้องมาครับผมตังมาสวัสดีค่ะก่อนเร็วทอดกระปูก่อนเลยครับผมเอาเอิกออกจากหน่อยใส่มะตูเลยครับเนี่ยน้ำปลาแดกนัวๆลองเบิ่งก่อนครับเห็นเขากินปูสดๆเนี่ยลองเบิ่งดูเฮาก็ได้นี่ครับลองเบิ่ง
เย้นางเงือกมาแล้วนางเงือก ตอนนี้นางเงือกตาหายไปไหนลูกต้อง
ก็ได้อยู่ครับแต่ก็
ตาดูนี่ นางเงือก
ของแซ่บอยู่กับผู้หมักเนาะครับเนาะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ จำกล่องมันๆครับ คุยเลย ครับ ได้กลางครับผม <coughs> กระปูมันขนาดอ่ะ ตังมาเร็วลูกกลางมาแล้ว
เด็กกอไก่อยู่ มากินตรงนี้เลย
เจ้าบลองแบบปูดิบนี่
โบ
<laughs>
มาเขียนตรงนี้ก็ได้ ตัวป้าหมายป้าหมายไม่รับเอามา
เรียกอีกตัวหนึ่ง ขอลองสดเบิ่งเด้อตุ๊กตาเด้อ
เอาแม่
เป็นได้ได
เอามาเขียนตรงนี้นะตามมาเขียนตรงนี้
สดปูดิบใส่กับ ตำบักถั่วครับผม
นี่
แต่ลูกตาทำอะไร
ตังต้องกินปูดิบ นี่
เรามันการเขียน
ฟังเสียงอยู่ มีกระบอกต้นน้ำแล้วกินแล้ว
ฮะ
กระทินเหรอไปเก็บเอา
บ่อยาก
บอกเหม็น ปูนว่านนี่ อันนี้นะปูอันข้างว่าสิมากินมาเห็นมากิน
เอ้ย
แล้วขัวใหม่
ใส่ถัง
ตุ๊กตา
เห็นไหมกุ๊ก
ตุ๊กตาอยู่มาแถวนี้เนี่ย
ตุ๊กตาถ่ายคลิปอยู่กับลุงต้องตังๆไม่มาถ่ายเลยมาเร็วๆ
มานั่งทางนี้ทางนั้นจะตก
มาหัวเดี๋ยว
มันจะตก กินไหมปูน่ะอยากให้ดูหน่อยไหม เอาไหมเนี่ย
แกะ
มาทางนี้นี่ปูเนี่ย นี่ ปูไต่เนี่ยเอาไหม
ดูตายดูตายดูตาย
เอันนี้ อ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ของยายอ่ะ
อันนี้ใคร
อันนี้ของตังนะ เอาปูไต่ กินตัวไหนอันนี้ตัวผู้อ่ะ อ่ะ
ครับ
กินเป็นไหม
งูกัด
จิ้มไหมเดี๋ยวข้าวให้จิ้ม
งูกัด โอ้ยงูกัดตรงตอง
มันไม่ได้การ์ด
นี่เยอะเยอะ
<laughs> มั่วแล้ว
เยอะออก
อันนี้ จิ้มตรงนี้ด้วยนะ
แกงหน่อไม้ใส่ปลาค่อน้อยครับผม
จิ้มตรงนี้ จิ้มตรง
ไม่ใช่จิ้มตรงเดียว
จิ้มอองกระปู
ตำบอแหลกมันหลดคีบง่าย ตำทั่วไป
กระปู
จิ้มเลย
ว่าออกแล้ว
อร่อยมาก อยู่ โอ้ยอยากน้ำละถ้าอยากอะไร หลุดมือหลุดตีน
ตัง ตังกินแบบต้องเลยเนี่ย
อยากนั่งกินซะ
พูดก่อน ได้กา
ได้เขา
จับมือหน่อย เอากินใครกินปูตัวใหญ่
ไม่กู
ใหญ่เกิน
ใส่เกินงานก็
อ่ะอันนี้ให้ยากุกา
ใหญ่เกินแล้ว
นี่ตังตังกินแบบนี้เลยตัง มาพี่น้องมา ตังเรียกเลยมาพี่น้องกินข้าว
ไม่
<laughs> พูดก่อนพูด
พูด
กูดเอา
ค่ะ ค่ะ
กูดถึก
พูดแบบไหนพูดสูงสูง พูด พูดดิ อร่อยมาก
ไม่มองเห็นปูด้วยอ่ะ
มองเห็นปูด้วยตัวใหญ่ด้วย
น้ำฝนไม่มาเลยวันนี้
มา
ลูกโดดวะเนี่ย
ไม่เนาะ
แกงไม่ต้องมีลูกโดดครับ สดโกโก้เลย แสบห้อง
ลูกกลางเป็นใหญ่
ครับ อร่อยไหม จิ้มจิ้มจิ้มนี่เอาในข้าวนี่ เดี๋ยว จิ้มให้ตังๆดูดีกว่า ตังดูนี่
ไหน
จิ้มจิ้ม จิ้มอ่องปูพี่น้องมัน
ข้าวใหญ่มาก
ได้การไหม
นี่ข้าวเนื้อ โอ้ยังอยู่ กินไม่ได้ก็ขายทิ้ง
แซ่บๆ
หมากินเด้อขายให้หมากินเลย
ข้าวแบบ ป้า
อืม
อืม กล้ามปู ตังกินไหม
ไม่
เคี่ยวไม่ได้ ออกกล้องเคี่ยวไม่ได้
เผ็ด
ต้อง
โอ้คือเหี่ยมือแท้เนี่ย
ตั้งยังวะ
ไม่เผ็ด
อ่ะ
ผู้ใดจมหา
ตังอ่ะกินไหม อ่ะแกะให้อ่ะตอมแกะเนื้อปูให้
ไม่
อ่ะตังเอาข้าวจิ้มเลยอ่ะข้าวจิ้มเลย อืม กูด
มันจะไม่ถอดรองเท้าก่อน
เออทำไมไม่ถอด
น้ำฝนคิดถึงตังหลังต้นน้ำหน่ะมั้ง อยากมาหรือมั้ง
อืม
อันนี้จิ้มเนี่ย
อ่ะ
แกงหน่อไม้คักๆอืม มีเพลงฟังพร้อมครับกินข้าว
ข้าวข้าว อ้าว อ้าว อ้าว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 เอ้าทำไมไม่ใช่ปู
เอามันไม่ใช่ปู
ปู
กินผักด้วย อืมอร่อย
ปูปูจวน อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้า
มันเนาะป่ายามนี้เนาะปลาคอ แกงใส่หน่อไม้คักคือหยัง
เอา
เคยกินแต่แกงใส่ตีนไก่
เออ บ่ได้กินแกงใส่ปลาด้น
แกงใส่ปลาแกงใส่กบ
อืม
แซ่บไปคนละอย่าง
ปีนี้โพดละแกงหน่อไม้นะ
แกงใส่ตีนไก่แกงใส่หมู
อร่อยไหม
ปีนี้หน่อไม้อุดมสมบูรณ์
อืม คือห้ามกิน
มันจะไม่มีน้ำอ่ะลุงต้อง
กระปูดิบนี่ ของแซ่บอยู่น้ำผู้หมักอีหลีเนาะ
ลุงต้องไม่มีน้ำลุงต้อง
หืม
ลุงต้องไม่มีน้ำ
เดี๋ยวน้ำมากินหน่อย
มีเป็นเน่าแก้วเป็นเน่า
แก้วเน่าแล้วตัวนั้นยังไม่ได้ล้างเลย
ก็ไปล้าง
เอา
ล้างนะ
เฮ้ยแก้วตุ๊กตานะ
ใช่
อันนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องตังเอาไม่ได้น้ำแข็งอยู่ในถังเนาะ
เอาอันนั้นแก้วไป
รอพี่ต้องทำเอง ต้องทำเอง ต้องโตแล้ว
เทปตำหมักถั่ว ใส่มันพร้อมครับ แกงใส่มันพร้อม thank you ได้กา
ลุงต้องกินด้วย ลุงต้อง
เป็นอะไร ทางเป็นไรขึ้นไม่ได้เหรอ
ลุงต้อง โอ๊ยมีงูมากัดหรือเปล่า
อืม
งูมากัดแน่ๆเลย
ทำไมไม่ไปหายายไหมบอกยายไหมมากินข้าว ต้นน้ำก็อยู่บ้านยายไหมนะ
เร็วไปบอกยายใหม่แล้ว
เฮ้ยปูหมด
นี่ไง
เขาทำให้
เอือ
จำอ่องปูกันนะ
ปูดำ
อืม
ปูดำ
เอาจ้ำอ่ะนี่
จำอ่องปูมันคีบใส่กับตำบักถั่วบาดเนี่ย
ข้าว เอาลูกเอา
เดี๋ยว
เอาเลย จ้ำเลยปูเด้อ
อ้าว
หิวแห้งดึกเอาดึกเอา
ตกตกทำมันดี แกงหน่อไม้อุ่นตอนเช้าเลยให้แซ่บบ่
เผ็ด <laughs>
เฮ็ดตำบักถั่วตัวเห็นเนาะ
เออ
อะไรลุงต้องถึงอะไร
ก็เผ็ด
เอากินส้มตำ
ร้องไห้เลย
เผ็ดเยอะ
อะ
เผ็ด
พอแล้วลูกพอแล้ว ตำ เอาเยอะ ต้องกินเยอะ
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ